จะซ่อมอาวุธ อาวุธทำงาน เออ <laughs> เวลาตัดไม้เขาตัดเฉียงๆลูก อันนั้นมันตรงไปหน่อย เออ กลับด้านลูก กลับด้าน เออ เฉียงๆหน่อย หักได้แล้วมั้ง เออ เห็นไหม <laughs> นี่ กายต้องตัดเฉียงๆ กลับด้าน กลับด้าน เออ หักได้แล้วลูก เออ เอาสันมีด สันมีด สันมีดเอาก็ หักได้แล้วน่ะ เออ เห็นไหม กายต้องตัดทางนี้ก่อนลูก ไม่งั้นมันกระดก เดี๋ยวกระดกใส่หน้า เออ น่ะ เออ เดี๋ยวก็หาเหลี่ยมหามุมเจอเอง